ก็อาพาธทั้งหลายนั้นอันพระมหาฤาษีทั้งสามองค์หายแล้วไม่กลับเป็นอีกมัคคาหตกิเรสาวะ ปัตตานุปัตติธรรมตังดุจดังกิเลสอันมรรคกำจัดแล้วถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาฉะนั้น เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหนตุสัพพทา การกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีมีมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกเมื่อเทอญ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง เพราะทำความเคารพพระพุทธรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา เป็นประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้า ตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัตถวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงพินาศไป ขอทุกข์ทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง เพราะทำความเคารพพระธรรมรั ตนะอันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐปริราหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินัง ความกระวนกระวายด้วยเดชแห่งพระธรรมรัตนะ นาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยามุปสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัตถวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงพินาศไป ขอภัยทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง เพราะทำความเคารพพระสงฆ์รัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินัง แก่สักการะที่เขานำมาบูชา เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์ นัสสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคามุปัสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัฏฐวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงพินาศไป ขอโรคทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี ยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจัง อันใด และอาวะมงคลอันใด ตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะกะโหนตุสุปินังอากันตัง เคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอสิ่งเหล่านั้นจงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจา ร่างชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณัสสสัตโต เสียงนกที่น่าตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะกะโหนตุสุปินังอากันตัง และขวัญร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอสิ่งเหล่านั้นจงมีความเสื่อมสูญไป นุภาพแห่งพระธรรมยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจา ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณัสสสัตโต เสียงนกที่น่าตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะทะโหนตุสุปินังอากันตัง เคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอสิ่งเหล่านั้นจงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เถิด ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิ โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุ ปิปานิโน ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งปวงที่ประสบทุกข์จงเป็นผู้หมดทุกข์ที่ประสบภัยจงเป็นผู้ปราศจากภัยที่ประสบความโศกจงเป็นผู้สร้างโศกเถิด เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปทังบุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งเทพเจ้าทั้งปวงทรงอนุโมทนาซึ่งบุญสมบัติ อันเราทั้งหลายได้สร้างแล้วด้วยดี ด้วยเหตุเพื่อให้สำเร็จถึงสมบัติทั้งปวง ทานันททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา พิรกาหนตุ คานชันตุเทวตาคตา มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงให้ทานด้วยศรัทธา จงรักษาศีลในการทั้งปวง จงเป็นผู้ยินดีในภาวนา เทพยดาทั้งหลายที่มาชุมนุมแล้วเชิญกลับไปเถิดสัพเพ พุทธาภรัปปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้ทรงพระกำลัง พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายผู้มีกำลัง และกำลังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายมีอยู่ข้าพเจ้าผูกความ รักษา ด้วยเดชแห่งพระกำลังนั้นจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยประการทั้งปวง กรวดน้ำลง บุญญัต สิ ทา นิก ตัส สัง ยานัญญา นิก ตา นิเม เตสัญจะภา กิโน โหนตุ สัตตานันตาปมา นากัง เย ปิยา คุณวันตา จัง ไม หังมา ตัง ขยง ทิฏฐา เม จาปยติ ทาวัง ตัญเย มัจฉา ตเว ริโน สัตตา ติทัตเน หิโร กัสมิง เต ภุมมาจ ตุโย นิกัง ปัญเจก จตุโว สังสรันตา ภวะภเว ยะตังเยปฏิทา นัมเม อนุโม ทันตุเต สย ง เย จิมังมัปปะชา นันติ เทวะ เต สังนิเวทยุง มายาทินนา นาบุญญา นัง อนุโมทนาเหตุนัง สัพเพ สัตตา สัทธา อาเว ราสุขชีวิโน เคมัมปะทันจะปะโหนตุ เต สา สา สิชตัง สุขัง สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกัน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้มีพระคุณที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้าขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้าคิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจงสมความปรารถนาทุกประการเทอญข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขาเปรตอสุรกาย
ผีสางนางไม้และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารและณสถานที่แห่งนี้ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วด้วยดีในครั้งนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอจงทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งธรรมอันเลิศสติอันเลิศสมาธิอันเลิศทรัพย์อันเลิศสุขภาพอันเลิศอายุอันเลิศปัญญาอันประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันนี้เทอญ กราบพระลง พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ
ค่ะเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่าน กราบนอบน้อมแด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระและคณะสงฆ์ที่ได้นำพาเราในการเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลในครั้งนี้ค่ะ
กราบ กราบ กราบ
ขออนุโมทนา และก็ขอบใจในความงดงามในจิตใจในวิญญาณของพวกท่านที่มาพร้อมใจกันแสดง ความจงรักภักดีถวายพระราชกุศล เจริญมนต์ เป็นราชปีในวันนี้ เดือนหน้าก็อย่างที่แจ้งให้ทราบเมื่อครู่นี้ว่าปกติเคยมาเสาร์ที่สามของทุกเดือนแต่เดือนหน้าขอเป็น เสาร์ที่สี่ วันวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์แต่เผอิญเดือนหน้าเนี่ย จะเป็นเดือนที่ ขึ้น ในในเวลาที่ ขึ้นสามค่ำเดือน เดือนสามวันที่สิบสามเนี่ยจะเป็นเวลาที่เขาเปลี่ยน คือเทวดาเขาจะเปลี่ยนราศี งั้นจะเพิ่มบท เจริญมนต์ขึ้นอีกสองบทคือ เรียกว่าบท มงคลแปดทิศ มงคลจักรวาล เพื่อถวายพระราชกุศลเฉลิมฉลองพระเกียรติยศแล้วก็ รับเทวดาประจำนักษัตรที่ประจำ พระราชชนมวาร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและราชวงศ์จักรีไม่งั้นจะมีบทสวดเพิ่มขึ้นอีกสองบท ถ้าถามว่าเดือนหน้าในวันเสาร์ที่สามทำไมไม่มาก็เพราะว่าที่วัดมีกิจกรรม งานสำคัญคือยกพระเศียรมหาพุทธพิมพ์นาคปกปกเกล้าปกแผ่นดิน ขึ้นขึ้นประดิษฐานณพศก็คือจะต่อเป็นช่วงๆเป็นท่อนๆงั้นก็จะมีสวดมนต์แบบนี้เหมือนกัน สวดหลังจากยกพระแล้วก็ยกพระเศียรแล้วก็จะมีสวดเฉลิมฉลองถวาย เป็นพุทธบูชาใครจะไปร่วมกิจกรรมก็เชิญ ปัจจัยราชที่พระคุณถวายในเมื่อวันนี้เมื่อครู่นี้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ เดี๋ยวฉันรวบรวมนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระราชกุศล เพื่อพระองค์ทรงพระราชทานให้กับกองทุนมูลนิธิแพทย์พยาบาลสงเคราะห์ ผู้ป่วยอนาถาของโรงพยาบาลศิริราชสืบไปขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ส่วนใครที่อยากจะสมทบทุนและยังไม่ได้ถวายเดี๋ยวหลวงปู่เดินไปแล้วค่อยค่อยเอามารวบรวมรวบรวมกันแล้วก็นำขึ้นถวาย เอาละให้ทุกท่าน วันนี้ก็ไม่มี ไม่มีกิจกรรมในการแสดงธรรมมั้งเพราะว่าพิธีกรไม่ได้มา ช่องห้าก็ไม่มีเพราะปกติทุกครั้งที่มาเจริญพระพุทธมนต์ก็จะมีพิธีกรมาทำรายการ วิถีธรรมวิถีไทยบ้างอาทิตย์สดใสบ้างไปออกช่องห้าช่อง ยู บี ซี อะไรแต่วันนี้เขาไม่มีก็ถือว่าเดี๋ยวเย็นละเดี๋ยวมืดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านดึกกลับวัดลำบาก ก็ให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยกราบลาพระอรหังสัมมาอีกรอบลูกเอาคุณพระหันไปให้พรญาติโยมอีกรอบนึงขออนุโมทนาตั้งใจรับพร ให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ภวะตุสัพพระมังคารังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่ อเทิน โชคดีลูกธรรมรักษาให้รุ่งเรืองร่ำรวยอายุยืนสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกท่าน ถ้าช่วงนี้ใครไปวัดแล้วเจอป้ายอย่าตกใจหลวงปู่เขียนป้ายขายวัด สาเหตุเพราะมันทนไม่ไหวจริงๆเพราะฝั่งตรงข้ามมันมีโรงงานอาหารสัตว์แล้วมันปล่อยควันปล่อยมลพิษทั้งฝุ่นละออง แล้วก็สูดลมเข้าไปแล้วก็ปวดหัวไอ คอเนี่ยสาบเป็นกลืนทราย แล้วเป็นอย่างนี้มาสองปีแล้วบอกให้แก้ไขก็ไม่แก้ไขก็เลยประกาศขายวัดใครจะซื้อบ้างก็ไปซื้อแล้วกัน เดี๋ยวหลวงปู่จะได้ขายแล้วหนีไปอยู่ป่า ถ้าเจอป้ายนี้แล้วก็อย่าตกใจขายจริงๆถ้าใครซื้อก็ขาย เพื่อจะหนี <laughs> หนีโรงงาน เอาละ ก็ใครอยากจะร่วมสมทบทุนถวายพระราชกุศล เดี๋ยวหลวงปู่หาช่องเดินแล้วก็พวกเราก็ค่อยเข้าแถวรอถวายแล้วกัน
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านกราบองค์หลวงปู่แล้วก็คณะสงฆ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ กราบ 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 ค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านใดที่จะร่วมทำบุญกับองค์หลวงปู่พุทธอิสระเพื่อ นำปัจจัยนี้ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมน้อมถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราช